ก็นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่บึงบึกนะฮะ ก็เดี๋ยวไป ตัดไปตอนที่เราไปถึงบึงบึกกันเลยนะครับโอเคไปกัน นี่นะครับแล้วก็มาถึง บึงบึกนะฮะ เรามาถึงแล้วนะครับบึงบึก บรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดมากฮะ เป็นบ่อตกปลาที่ กว้างนะครับ อยู่ใจกลางกรุงเทพ นะครับบรรยากาศอย่างนี้หาตกยาก นี่นะครับบึงบึกเรามาถึงแล้ว นะครับบรรยากาศโอ้โห สุดยอดมากครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีที่นั่งให้ทานข้าวกัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ จ่ายค่าคันซื้อเหยื่อซื้ออุปกรณ์ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็น อัตราการเอาปลาออกนะครับ ตามนี้เลย นะฮะมีโปรโมชั่น ตรงนี้นะครับ
ชื่ออะไรลืมไปละ
ตัวนี้ก็เป็นส่วนของร้านอาหารนะครับเป็นที่นั่ง ทานข้าวได้ นะครับมีระเบียงตรงนี้ นะครับดูบรรยากาศ โอ้โห กินข้าวตกปลาไปนะครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ สุดยอดเลยครับ ห้องน้ำก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ครัวบึงบึกนะฮะ เดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยนะครับ ดูมาถึงแล้วต้องจัดสักหน่อยเดี๋ยวไปตีเหยื่อปลอมกันครับผม ไปครับ
ในส่วนรายละเอียดของค่าคันนะครับที่บึงบึกเนี่ย มีค่าคันอยู่ที่คันละ150 บาทนะครับ ส่วนเรื่องของปลาออกเนี่ยปลานิลจะอยู่ที่กิโลละ30 บาทนะครับแต่ถ้า5กิโลขึ้นไปคิดกิโลละ20นะครับส่วน10ตัวขึ้นไปเนี่ยก็คิดกิโลละ10 บาทเองนะครับสุดยอดไปเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อนะครับ
เทพานี่เคยมีคนเอาขึ้นไหมครับด้วยเหยื่อปลอม
20 กว่าโล
20 กิโลเลยเหรอครับสุดโอ้
มันมีตัวที่มันมีประมาณ20 กว่า 30 ตัว
โอ
ตอน้นี้น่าจะประมาณสัก40แต่มันกัดเบ็ดก็ขาดที่มันไปกินเหยื่อปลาบึก
ครับ อ๋อไปกินพวกขนมปังใช่ไหมครับ
เนี่ยถึงว่าเนี่ยหลายตัวเลยลำใหญ่
เห็ นคีบไหมครับคีบมันจะ
ได้
ยาว
ตูงอ่ะดูง่ายมันขึ้นมาไม่เหมือนสวายสวายมันไปในหากินปลา
ๆครับ
ไอ้พวกนี้มันต้องไปที่ตูงแล้วปลาตกใจอ่ะวิ่งตามปลามัน ต้องรู้จุดต้องดูไหนมันขึ้นนิ่มๆไม่เหมือนสวายโอ้โหมันพุขึ้น นี่มันค่อยไล่ปลาขึ้นมาไล่ปลาส่วนที่มันขึ้นมาก่อนเนี่ยมันไล่มายาว เนี่ยไปแล้ว
ครับ
เนี่ยหลายตัวเลยเนี่ยอยู่เนี่ยแต่มันไม่กินตีไปเรื่อยๆ
ต้องรอมันขึ้นใช่ไหมครับแล้วตีใส่ อือหือ ไปไกลเลย ไปไม่หยุดด้วย อะไรเนาะอะไรเนาะ อะไรไม่รู้ครับ จะหมดหลอดแล้วครับเนี่ย
สวาย
น่าจะเกี่ยวหางสวายมั้งครับ โอเค น่าจะหลุดแล้ว โหลากไปไกลมากเลย น่าจะหางสวายครับ น่าจะเบ็ดง้างก็หลุดนะฮะ โอ้โห ลุ้นเลย ครับ
หลังจากที่ผ่านไปจนถึงเวลา 10 โมงนะครับ ปลาก็เริ่มกัดเหยื่อปลอมช้าลงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นตกทุ่นนะครับ หาปลาบึกปลาสวายแทนนะครับ โดยตอนนี้ผมใช้เป็นลายที่ 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ ใช้เบ็ดเบอร์ 12 ตูดแบนนะครับ 50 ปอนด์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ตัวไหมนะครับผม หลังจากที่ตีเบ็ดไปนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาตอนเที่ยงเนาะ ก็กินข้าวนะครับ พักกินข้าวกัน เมนูวันนี้ก็เป็นกระเพราหมูกรอบนะครับ ของทางบึง กับข้าวที่บึงเนี่ยอร่อยมากนะครับ เพราะว่าผมมากี่รอบก็สั่งแต่กะเพราเพราะว่าหนึ่งเลยกินง่ายนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ ผมกินจนหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของปลานะครับ ก็ตีขนมปังถมๆเอาไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่กิน เดี๋ยวรอ ไปดูช่วงตอนบ่าย นะครับ ว่า จะมีผลงานอะไรไหมนะครับ
เอ้า
ขโมยหลุม พี่มาตกพี่รู้ลายเขาเหรอ แต่เท่าที่ดู3 เมตรครึ่ง ทำให้ดู
หลอกร้อนเลยนะเนี่ย
โอ้ยจะพัดหน้าพี่โกมาตกกับผมนี่มา ไม่ได้เขามาตกกับผมดีกว่า
ใส่เบรกสุดแล้วนะเนี่ย ใส่เบรกสุดแล้วนะเนี่ย โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย ปลามันกินลึก
โอ้โห ไม่รู้ว่าเกี่ยวตรงไหน แต่เห็นเหมือนน่าเป็นปากนะครับแต่ว่าไม่ยอมขึ้นเลย โหไม่ยอมเลย
วังมันมีตอง
ครับ โอเคเกี่ยวปากครับ
ทำไมไปถามคนไม่ได้ปลาทำไมไม่ถามพี่เต้อะ
น่าจะยอมแล้ว โอเคครับ
ระวังระวัง
โอ้โหไม่ยอมนะ
หวานไปเปล่า
ไม่รู้ครับผมไม่ค่อยได้ตกปลาใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่าตั้งเบรกหนัก มากเท่าไหร่ฮะ
มันได้อีก
แล้วครับ
ปอนอ่ะ
50ครับ
โอ้ย
แต่ผมกลัวเบ็ดง้างเพราะผมใช้เบ็ด
โอ้เบอร์อะไร
เบอร์12ครับ
โอ้
จิโนะฮะตูดแบน เออไม่ใช่อิเซมาครับแต่เป็นตูดแบนเฉยๆผมกลัวมันจะง้างถ้าเกิดผม
เนื้อตัวไปตัวมันใหญ่
โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ
กินลึกด้วยมัน
น่าจะใช่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ตัวแรกนึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ <laughs> ตัวนี้ประมาณกี่โลครับเนี่ย10เลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เอาโถเอ้ย ไอเราเป็นนึกว่าปลาทางนั้น อุ๊ยโถเอ้ย อุตส่าห์รอตั้งนาน มันได้งี้สิ ผมว่า ปลาสวายที่นี่10มีเยอะฮะ ครับ โดนแล้วครับ <laughs> ประมาณครับออกกำลังกาย
เข้า
ต้องตอน มาตะลิ่งเนี่ยครับโอ้โห
มีคงมีก๊อกสอง
สุดมีทุกก๊อกครับ มากกว่า3 2ก๊อกอีกโอ้ย ตอนผมตกอยู่ตรงโน้นนะโอ้โห ออกแบบ คันอันนี้มันไม่ค่อยมี power lift ครับมันเป็นคันไฟเบอร์
อ๋อ
ครับแต่ว่ามันจะเหนียว แล้วก็ถูกดีผมก็เลยอะ ลองมาใช้ดีกว่า
อันนี้มันคันจิกใช่ไหม
ใช่เป็นคันจิกครับ
เห็นที่อยู่อยาก
ใช่ครับ ผมเห็นเขาเอาไปตกทั้งบึงเสนาเฮ้ย ทำไมมันโหดจังเลยก็ลองมาใช้ดู
อ๋อ มีเสนาอันนี้
ครับ อันนี้เป็น
บึงสำราญนี่นะ
PE ใช่ฮะ อันนี้เป็น36แต่ว่าสมัยก่อนเขาใช้ 1-3ตกกันฮะผมแบบทำได้ยังไงโอ้โห แล้ว action คือแบบคันมันเหยียดตรงเลยอย่างเงี้ยผมยอมเลย ผมเล่นไม่โหดขนาดนั้น แรงดีครับตัวมันใหญ่ เขาบอกว่าเหมือนมีคนเคยเอาขึ้นได้20โล
โล
สวาย20โลนี่โอ้โหผมว่าหายาก อย่างมากก็10
ผมเคยเยอะ15 โลแบบ
โอ้
เยอะง่ายมากน่าจะปลาไม่มีแรง
ครับ
แต่นี่อันนี้ต้องดึงกันผมว่าไม่ได้
ปลาซ้ายนะครับ
น่าจะติดแหละ
โทษนะครับ ผมพยายามคัดปลาอยู่ มาแล้ว เอาเกี่ยวหาง แสดงว่ามันสะบัดโดนเบ็ดแน่เลย โอ้โหนี่แหละ ไอ้ตรงหน้าฝั่งนี่แหละ
ติดหางเนี่ย
โอ้โหติดหางนี่สุดยอดนะ
โล เข้าตัว
นี่ฮะ นี่แหละ <laughs> พอเข้าฝั่งนี่แหละ ใช่ครับ เพราะ power lift มันมีน้อยมากครับ มันเป็นคันไฟเบอร์ มันได้แบบ ใช่ครับ แต่ว่ามันจะกินแรงค่อนข้างเยอะหน่อย <laughs> โอ้โห แล้วปลดยากด้วย โดนหางอย่างนี้
ต้องให้เงี่ยงปัก
ใช่ครับ กลัวเหมือนกันครับ กลัวมันจะหลุดฟุบแล้วก็เด้งเข้ามา โอ้โห ไปอีกแล้ว รบกวนด้วยนะครับ ระวังด้วยนะครับ เบ็ดอยู่ใต้หางอะ ระวังนะครับ ผมจะตึงสายไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ โอเค โอเคครับ ผมไม่ชัวร์ว่าตัวนี้มันมีเงี่ยงหรือเปล่า โอเค ขอบคุณมากครับ เบ็ดเบอร์12ตูดแบน
ครับก็จบไปแล้วสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ผลประกอบการก็ตามในคลิปนะครับ ปลานิลก็ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดลงในวิดีโอเนาะส่วนปลาสวายนะครับ ก็ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ หลุด 1 ได้ 3 นะครับ เป็นไซส์
ครับ
10 โลขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็ได้เยอะกันมันๆชมคลิปยาวๆไปกันนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ